ถ่ายเห็นคนด้วยดิ เล่นจริงเหรอ เล่นจริง
แล้วครับ อนาคินได้เซฟบอลไว้ได้นะฮะ เตะไปแล้วครับ โอ้โห นี่นะฮะชมหน้าคนเตะออกใช่ไหม ใช่ครับ
ตั้งเตะ
ไปครับ
เอาออกเอง
ออกแล้วครับ
มันรู้สึกเหมือนเสียภาพพจน์ยังไงไม่รู้
นี่ เรียบร้อยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ เขาดูหน้าคนเตะเข้าหน่อยครับ
ใช้บอล
มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ลงน้ำรอบที่สามแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ
เอาพี่วัวเตะ
เพื่อนเลยครับ ทีนี้ตาสเต็ปจะไปเข้าทรายหรือไม่
ซับช่องกูด้วย
โอ้โห นะครับ
เฮ้ยเอา
<laughs> มาเขาตามบอลเตะบอล เริ่มแล้วครับ อือ โอ้โหออกนะครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับโฉมหน้าคนเตะออก อืมตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ โอ้โหเข้าไปแล้วครับ
เท่าไหร่แล้ว
นี่นะครับ ชมหน้าคนเตะเข้านะฮะ
ซับช่องกูด้วย
อือนะครับ ตอนนี้ตากล้องร้อนมากเลย
สกอร์ สกอร์สกอร์เท่าไหร่แล้ว สองต่อหนึ่ง
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง ตอนนี้ตากล้องร้อนมากเลยนี่ เข้าไปแล้วครับ โอ้โห เออสองสองนะครับ สองสอง โอ้โห ตอนนี้ต้องปรับกล้องแบบ ขากล้องมันเก่าแล้ว โอ้โห ไปครับ ต้องปรับกล้องบ่อยมากเลย
ไม่เข้า
โอ้โห
ไม่เข้าไหมล่ะ
เข้าเข้าเข้าเอ้ย ไม่เข้าครับ ไม่เข้า โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับอือเข้าไปแล้วนะครับหน่องน่องอ่ะ โอ้นี่นะครับสามสองครับ ไม่เสียกับ ไม่เสียชื่อคนชอบเล่นบอลทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงครับ ไปแล้วครับโอ้โห สามสามนะครับสามสามครับโอ้โห
รับช่องกูด้วย
ยอดเลยนะฮะ นะครับไปแล้วอือโอ้โหอืมยังไงต่อครับ ออกพี่บูครับโอ้โห
รับช่องกูด้วย
ตอนนี้เขาได้ทำการไปเก็บกู้ระเบิดเอ้ยไม่ใช่บอลนะครับ ไปแล้วครับเปิดไปแล้วครับ ยังไงต่อครับ จะเข้าหรือไม่ เข้าครับโอ้โห อ้าวก็เสียงเอ้ย กล้องหมุนหมด สามสี่สามสี่ กล้องหมุนหมดเลยนะครับเพราะเขามาปัดกล้องในแท้นะครับ โอ้โห
เข้าไหม
ชนเสา ชนเสานะครับเรามีบันทึกเหตุการณ์ไว้ครับเรามีหลักฐาน เมื่อกี้ชนเสานะ นี่นะครับคนเตะชนเสากะจะเข้าแต่ไม่เข้านะครับ โอ้โหเฉียดต้นไม้นะ ยอดเลยนี่
The Saber ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์
ออกนอกบ้านไปแล้วครับโอ้โห คนอะไรเตะออกนอกบ้านได้ด้วย โอ้โห มันถึงเวลากินน้ำของคุณ
เฮ้ย
เอ้ยเหมือนบอลอยากเข้าบ้าน
ไล่มาเลย อ่ะปั้นไป
โอ้โหนี่นะครับชมหน้าคนเตะบอลออกนะฮะ ออกแล้วไม่ใช่ออกธรรมดานะครับออกนอกบ้านครับ
อ่า
โห ตอนนี้ หวังอนาคินโดนด่าไม่ใส่เสื้อนะฮะ <laughs> แต่ปัดปั้นนี่มีความสุขเหลือเกินโอ้ ไม่เข้าครับไม่เข้าชนเสาครับเมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันนะครับ
ไอ้บัวมา เฮ้ยบอลมานะครับ
เมื่อกี้ปรับกล้องแบบ สุดยอดเลยนะ กล้องอยู่ดีกล้องหมุนตอนจังหวะเขาเตะชนเสานะฮะ ไปแล้วไปแล้วครับอืมจังหวะนี้ยังไงต่อครับยังไงต่อครับเตะเข้าหรือไม่ เข้าครับ ห้าต่อสามนะครับโอ้โห
ตัดตอนจบไปเพื่อ
อ้า ทำไมคุณต้องตบกล้องนะครับ ตอนนี้ฝั่งอนาคินได้ทำการไปเปลี่ยนเสื้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ดิทำใหม่ดิ เออถ่ายไปเป็นปกคลิป <laughs> เออถ่ายถ่ายชูนิ้วโป้งไว้ดิ เออถ่ายเป็นปกคลิป ถ่ายมานานแล้วเนี่ยนี่ รู้สึกไงบ้างครับ สัมภาษณ์หน่อย ทำ
เฉยๆครับนำห้าสามครับ
ทำคลิป ทำคลิปเยอะเป็นไงบ้างครับ
ก็เฉยๆครับ
ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ รออนาคินเขาไปเอาเสื้อนะฮะ พูดชื่อเลยนั่นเนี่ย ยกเว้นชื่อผมคนเดียวห้ามพูด พูดชื่อใครก็ได้ เปิดหน้าใครก็ได้
ชื่อแทน
อยากโดนซัดหน้า
<laughs> มันก็มันก็มีบอกอยู่ในอันนั้นน่ะ
อะไรครับ บอกอยู่ในอะไร อ่าอยู่ในอะไร
ในเออแบนเนอร์มาแล้วเริ่มแล้วครับ
เออว่ะ ใช่ เราเป็นคนตัดต่อ
ออก ออก เมื่อกี้มันเด้งอันนั้นน่ะ
เออ มันเด้งออกครับเมื่อกี้ โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับ ขอโทษ ถ่ายหรือถ่ายทันไหม มาแล้วครับ โอ้ ออกนะครับ โอ้ ทำออกได้ไงเนี่ย เสียชื่อหมด
เปิดแฟลชเปิดไฟทำไม
มันเปิดเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนะ
อืม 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 อืม
โอเค
เมื่อกี้เห็นหน้าบอลเนาะ ไม่เห็นหรอกเนาะ มาแล้วครับ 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 มาแล้ว ยังไงต่อครับ
บอลมา
เข้าไหมครับ
เข้าฮะ
เข้า
บอลมา
ห้าสี่นะครับ ห้าสี่
เริ่มเลยนะ
เริ่มแล้วครับ ไปต่อสิครับ รออะไรครับ โอ้โห ออกครับ ออก สุดยอดเลยนะฮะ ถ้าไม่ออกนี่ หกสี่นะครับ
ทำอะไรเนี่ยตะกร้อ
มาเลย โอ้ย มือไปกดหยุดถ่าย ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โห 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 หกสี่จริงๆแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้หกสี่แล้วครับ อืม สุดยอดจริงนะ อืม กล้องไม่ร่วง เออ แล้วกล้องร่วงนะ
เริ่มละ
โอ้โห ออกครับ เตะบอลมาด้วยความแรงและความเร็วสูงนะครับ แต่ออกครับ นะครับ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่ สุดยอดเลยนะฮะ ไม่เคยเจอใครกากขนาดนี้ เอ้ย ไม่ใช่โหดขนาดนี้นะครับ อืม ฝั่งนู้นไปเก็บนานเหลือเกิน เก็บเก็บมาแล้วครับจังหวะนี้
เมื่อกี้
เรียกใครครับ คุณเรียกใครครับ
เรียกหมา เรียกหมา
มาครับมาแล้วครับมาเลยครับ มาครับมาครับมาแล้วครับ มาครับโอ้โหออกแล้วครับ โอ้ออกรอบแล้วครับ โอ้
ออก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 
ไม่ออกครับไม่ออก
ออกออกออก
ออก ปั่นนะ โอ้โหเข้าไหมไม่เข้าอ้าวเข้าแล้วครับ
เข้า ห้า
หกห้านะครับหกห้า ไอ้เจ็ดห้าดี เจ็ดห้าดีเจ็ดห้าอย่าลืม โอ้โหอืมแปดห้านะครับแปดห้าอนาคินตามแทบไม่ทันนะฮะ
บ้าไปแล้ว
ไม่บ้าครับคุณอะไรบ้า
สามลูกเอง
โอเคครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วหนอ โอเคนะครับอีกลูกหนึ่งหยุดคลิปเลยนะครับ
อะไร
โอ้โหไปแล้วครับยังไงครับออกไหมเมื่อกี้
ออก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 
พี่บูออกไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงมันก็ได้
แล้วพี่บูเดินไปไหน อะไรครับอะไรครับอือหือ จะออกถึงไหมไม่ออกครับ ออกครับ
ปั้นทำออกนะ ดูได้ เอาตรงนั้นแหละตรงนี้มันใกล้ไป
นะครับ
ห้องน้ำ
<laughs> ออกอีกรอบแล้วครับ
มา แล้วก็มาเปิดอันนี้อีกรอบ
โอเคครับ เราจะมาดูครับว่าเกียรการเกิดยังไงครับทำไมจะเป็นอีกรอบหนึ่งนะ
เท่าไหร่ละสกอร์หกแปด
แปดหกไหม แต่วันนี้นะอืมใครออกครับ ปั่นพี่บูออกอะพี่บูออก โอเคครับแต่ก็ยังไปถ่ายถ่ายภาพ มุม
เอาเอาเอา ทำไรเอา
ไม่รู้ครับ
เอาเมื่อกี้ออกไหม ออก
ออก
มาอีกที่เปิดตรงนู้น
โอเคครับ เราตากล้องปรับกล้องอยู่เมื่อกี้แล้วเท้าไปโดนบอลครับ โอเคครับอีกสักลูกหนึ่งพอนะครับสิบสองนาทีแล้ว
ไม่รู้ออกอ่ะ
ออกครับออก อีกลูกหนึ่ง จบคลิปนะครับสิบสองนาทีแล้ว ตากล้องขี้เกียจตัด โอเค
แต่แล้วก็ไปตัดต่อ
ตากล้องขี้เกียจตัดครับ แต่กล้องที่ดีครับต้องถ่ายบอลตลอดครับ
เฮ้ยไปยืนออกหน้าหน้าสนาม อ๋อ
<laughs>
เอาดีๆ
เตะโดนกล้อง
เอาดี
มามาครับมาครับ ไปเตะได้เลยครับ ทำอะไรกันครับ <laughs> มาครับ
ๆออก
ยังยังครับยังครับ ครับครับอือออกครับออกใครครับออกปั้นนั่นเองครับไม่ต้องถามครับ ตอนนี้อนาคินไปกอบกู้ระเบิดนะครับ โอ้ เตะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โดนสารครับ ทำไงครับ
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดก่อนครับ มาครับต่อครับเนื่องจากเมื่อกี้โดนสารเราลองเลยต้องตัดคลิปนะครับ ดูอะไรครับ อะไรครับรีบเปิด
เข้าไหม
ชนคานชนคานเหรอ
คานคานมันอยู่ตรงนี้คานอันนั้นมันเสาเหรอ
เออ พิลึก
ปั่นโค้งเข้า ไม่เข้า
โอ้ยกล้องต้องปรับตลอดเลยนี่ มาครับแดดร้อนแล้วอีกสักลูกหนึ่ง ขอลองสิบสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวกล้องที่เกียจตัด เรียบร้อยครับจบคลิป
เอาไม่ ยัง อีกลูกเดียว
ทำไม
เออขออีกลูกหนึ่ง
จบคลิปมาสิบสี่นาทีแล้วตากล้องขี้เกียจตัดร้อนด้วย
ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกเดียวลูก
ตากล้องยังไม่ทาก่อนบ้าน
เออขอลูกสุดท้าย
ได้
ยังไม่ทำกัน แล้วเคลียร์แล้วไอ้
มาครับ
ชกปั่นโค้ง สวยๆลูกสุดท้าย
ไปครับ โอ้โห ไม่เข้าครับโอ้ลูกท้ายอะไรเนี่ย
เอากล้ามเนื้อพอดีว่าไม่ได้ออกไม่ได้ออกกำลังกายเป็นสองอาทิตย์ไม่ได้เล่นบอลมาสองอาทิตย์ก็เลยไม่ค่อยมีแรงปั่นปั่นก็เลยจะไม่ตรง
โอเคครับตากล้องจะตั้งกล้องนะครับ
ออก
เกิดอะไรขึ้นครับโอ้ออกข้ามหัวตากล้องไปนะฮะโอ้ไม่ตกน้ำไม่บุญแล้วครับโอเค
โชว์ปั่นโค้ง
นี่นะครับ ชมหน้าคนทำออกนะครับ
ซับช่องด้วย
เราเอาตรงไหนครับ
ก็มาถ่ายดิ ก็ จะโดนบอลนะ
แต่กล้องเตรียมพร้อมดูแล้ว มาเลย โอ้โหสไลด์เข้าสวนนะครับเมื่อกี้สุดยอดไปเลยนะฮะ
มันเดินหน้ามันโดนตรงนี้ถ้าถ้าจะให้ปั่นต้องโดนตรงนี้ ผมไปเตะโดนหน้าเท้า สกอร์เท่าไหร่ เก็บปากแปะ
มาแล้วมาแล้วครับอืม วันนี้ใครจะได้คิงกันหนอ
เอาเอา
อ่านะครับ ออกคนอ้วนนะครับ คนอ้วนมักจะเตะออกเสมอนะคะ
ตัดช่องก็ได้
ไม่เล้าใจเลย พูดดังๆ ดังกว่านี้
สับช่องก็ได้
ดังกว่านี้ โอ้ เป็นอะไรกับสวนมากหรือเปล่าครับ
มันโค้งเข้าหาสวนครับ
โอเคครับ จบคลิปเลยนะครับ จะยี่สิบนาทีแล้ว โอ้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  ต่อครับต่อ โอ้โห ไม่เข้าครับ แถมออกด้วย อะไรของเขา มาครับ ดากล้องจะ แฮนครับแฮนแฮน แฮนแฮน
พี่คิกพี่คิก
แฮน
พี่คิกริมเส้น
เฮล
พี่คิกริมเส้น
เฮล
บอลมาพี่คิกริมเส้น
ใช่ครับ
พี่คิกริมเส้น
หลุมเส้น
ริมเส้นริมเส้น
มามา
พี่คิกตรงนี้ แล้วถอยถอยเข้าไปในทำไมในประตูเสาอยู่นี่
มา ตากล้องเป็นกำแพงให้ครับ
เอาจริงไหมลูกสุดท้าย
โอเคครับ พูดหลายรอบแล้วนะครับ โอ้ท้าของจริงใช่ไหม อ้าวเก้าเจ็ดครับ
It's the motherfucking D O double G.
ปิด ปิดก่อนเลยสำหรับพี่พี่ขอลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ channel The Saber ด้วยนะครับไปแล้วครับ
เฮ้ยฝากช่องก็ได้
ใช่
แอโรบูสามศูนย์เก้าอย่าลืมไปติดตามกูล่ะไอ้พวกโง่
ช่องโง่